ในวิดีโอนี้นะคะจะมาพูดถึงหัวข้อประเด็นว่าเราจะเรียนการโค้ชไปทำไมนะคะ ในความคิดของนันนะรู้สึกว่าการโค้ชไม่ใช่สิ่งที่เป็นแค่อาชีพ หรือสิ่งที่เราทำ นะคะ แต่การโค้ชสำหรับนิดาเนี่ยมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของปรัชญาในการดำเนินชีวิตไปแล้วนะคะเดเชื่อว่าทุกคนเมื่อเราได้มาเรียนรู้ศาสตร์การ coaching เราจะเป็นคนที่ดีมากยิ่งขึ้น เราจะดีต่อคนรอบตัวเรามากยิ่งขึ้น มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ความสำเร็จในชีวิตเราในด้านต่างๆเนี่ยมากยิ่งขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะนำไปสู่การที่เราจะเป็นคนที่มีความสุขความเติมเต็มในชีวิตมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนิดาจึงเชื่อว่า coaching เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ทุกมิติของชีวิตเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าเราเลือกได้เราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้การ coaching นะคะแบบ แม้กระทั่งถ้าเราเอาเข้าไปไว้ในหลักสูตรการเรียนของมัธยมได้อะไรเงี้ย คือจะเป็นอะไรที่ perfect มากๆนะคะ เพราะมันมีสมรรถนะหลายอย่างมากๆอยู่ภายใต้การ coaching นะคะ ที่ทำให้เราเป็นคนที่นายกตัวอย่างแล้วกันนะคะ เป็นคนที่ไม่ตัดสินคนอื่น เป็นคนที่ฟังคนอื่นเชิงลึก แล้วเป็นคนที่เวลาเราสนทนากับใครเราเราฟังเขาจริงๆ เราจดจ่ออยู่เขาจริงๆนะคะ แล้วทำให้เราเป็นคนที่สามารถถามคำถามที่ดีๆ คำถามที่มีคุณภาพ ที่มันทำให้บทสนทนานั้นถึงแม้จะไม่ใช่ coaching conversation ไม่ได้โค้ชใครอยู่ แต่เป็นบทสนทนากับเพื่อนอย่างเงี้ย หรือคนที่ทำงานอย่างเงี้ย มันทำให้การสนทนานั้นมีความหมายมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น เพราะเรากำลังสนทนาไปที่ระดับอะไรที่ลึกๆ ไม่ใช่ระดับอะไรที่แบบแค่ผิวเผิน อย่างเช่นเสาร์อาทิตย์นี้เธอไปทำอะไรมาหรอ ฉันไปดูหนัง ฉันไปกินกาแฟ ฉันไปกินข้าวร้านนั้นร้านนี้มา นี่คือการสนทนาระดับผิวเผิน ถูกป่ะ แต่ถ้าเราเรียนรู้การถามคำถามคุณภาพ มันจะทำให้การสนทนาเนี่ยมันลงระดับลึก เกี่ยวกับตัวตนของคนคนนั้น เกี่ยวกับความกลัว ความฝัน ความรู้สึกของเขา ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่สร้าง human connection จริงๆ นะคะ ซึ่งยุคนี้ คนไม่รู้วิธีการที่จะ ที่จะสร้าง connection ที่มันลึกจริงๆ เพราะว่าเราอยู่ที่ระดับผิวๆนะคะ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจศาสตร์การ coaching มันเอาไป apply กับทุกเรื่องในชีวิตจริงๆ แบบจริงๆนะคะ นิดานึกเอาเป็นว่านันนึกไม่ออกเลยนะคะว่ามันจะมีด้านไหนของชีวิตที่ไม่ไม่ดีขึ้นนะจากการที่เราเรียนรู้และมีทักษะการโค้ชนะคะ ทีนี้ถามว่าคนส่วนใหญ่มาเรียน coaching เพื่ออะไรนั้นหนึ่งอ่ะก็มีกลุ่มหลักๆสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่ต้องการจะเป็น professional coach ไม่ว่าจะเป็น career coach executive coach โค้ชผู้บริหารนะคะ relationship coach parent coach family coach health coach นะคะ sport coach โค้ชต่างๆทุกสายนะคะ ก็จะมาเรียนรู้การโค้ชเพื่อที่จะนำไป integrate กับสิ่งที่เขาทำอยู่แล้ว หรือคนที่อาจจะไม่ได้ทำอยู่แล้ว และต้องการที่จะเป็นโค้ชในสายต่างๆนะคะ ซึ่งถามว่านอกเหนือจากโปรแกรม level หนึ่ง level สอง level สาม ของเราแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะมีโค้ชโปรแกรมสอนโค้ชเฉพาะทาง เช่นอย่าง relationship coach parenting coach อย่างเงี้ยนะคะ ที่ต้องอาศัยความรู้เฉพาะทางนะคะ จึงจะสามารถเป็นโค้ชในด้านนั้นๆได้นะคะ ก็เหมือนกับเราจบหมอและเราก็ต้องไปเรียนต่อแพทย์เฉพาะทางอารมณ์แบบนี้นะคะ ซึ่งใครที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็จะไม่ลงรายละเอียดในวิดีโอนี้ละกันนะคะ ในส่วนของอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่ม เอช อาร์ กลุ่มผู้บริหาร กลุ่มผู้นำในองค์กร หรือหัวหน้างานต่างๆนะคะ ที่ต้องการที่จะเรียนรู้การ coaching เพื่อนำไปใช้กับทีมกับลูกน้องของตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะดึงเอาศักยภาพของทีมของเราออกมานะคะ เพราะอย่างที่เรารู้กันค่ะว่ายุคนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็ยุคต่อๆไปเนี่ยมันหมดยุคแล้วค่ะ ที่หัวหน้างานหรือผู้จัดการเนี่ยจะมานั่งให้คำตอบกับลูกน้อง มาบอกว่าต้องทำยังไง หรือคอยให้คำตอบหรือบอกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าเรานึกถึงเปรียบเทียบกับเรื่องของการเลี้ยงลูกอะค่ะ ลองนึกดูว่าถ้าพ่อแม่เนี่ยบอกคำตอบทุกอย่างกับลูก หรือครูเนี่ยบอกคำตอบทุกอย่างกับเด็ก แล้วไม่เคยให้เด็กได้คิดเอง หรือว่าพยายามจะค้นหาคำตอบอะไรด้วยตัวเอง แน่นอนเด็กคนนั้นก็จะโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่คิดไม่เป็น เพราะไม่เคยได้คิดไงคะ ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ย เราอาจจะมองว่าระยะสั้นนะคะ บอกคำตอบลูกน้องไปเลย ง่ายที่สุดนะคะ แต่อย่าลืมว่าผลระยะยาวคือลูกน้องคนนั้นไม่ได้เติบโตเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยศาสตร์การโค้ชมันจึงมีประโยชน์มากๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะ บางทีการที่หัวหน้าหรือผู้นำเนี่ยบอกคำตอบ ให้กับลูกน้องไป ก็มักจะพบอย่างหนึ่งว่าไม่เห็นจะช่วยแก้ปัญหาได้เลย เพราะอะไรคะ เหตุผลมันเป็นเพราะว่าเขายังไม่เข้าใจว่าปัญหาที่แท้จริงของลูกน้องคืออะไรนะคะ ซึ่งเราจะพูดมันจะมีคำพูดหนึ่งที่เราพูดกันในวงการโค้ชนะคะ ก็คือเวลา หรืออย่างน้อยนิดาได้รับการ train มาแบบนี้แล้วนะก็ train คนอื่นแบบนี้ด้วยเช่นกันว่าเวลาที่ลูกค้ามาโค้ชกับเราอะ แล้วเขาบอกปัญหาเราอะ อย่าไปเชื่อเขาค่ะว่านั่นคือปัญหาของเขา เพราะว่าถ้าเขารู้ว่าปัญหาที่แท้จริงของเขาคืออะไรอะเขาแก้จบไปเองด้วยตัวเขาเองแล้ว เหตุผลที่เขายังไม่สามารถแก้ปัญหาหรือเหตุผลที่มนุษย์คนไหนก็ตามเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาของตัวเองได้ยัง stuck อยู่ยังติดอยู่เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าปัญหาที่แท้จริงของเขาอะคืออะไร นะคะและสถานการณ์นั้นก็เหมือนกันเลยเวลาที่เจ้านายเวลาที่หัวหน้างานเวลาที่ manager หรือว่าผู้นำองค์กรผู้บริหารเนี่ย นะคะบอกคำตอบให้กับลูกน้องของเขาหรือผู้ที่เขากำลังโค้ชอยู่ผู้ที่เขากำลังแบบ เออเป็นเป็นลูกน้องของเขานั่นแหละนะคะแล้วบอกคำตอบให้เขาไปเลยนะแล้วบอกว่าบอกง่ายกว่าง่ายกว่ามาโค้ชเยอะเลยเดี๋ยวบอกคำตอบให้ไปเลย แล้ว ปัญหามันไม่หายไป ลูกน้องยังคงทำพฤติกรรมเดิม ลูกน้องยังแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ ยังวนเวียนทั้งคุณและลูกน้องก็ยังต้องวนเวียนกับปัญหาเดิมต่อไป เจอไอ้เรื่องแบบเดิมๆวนกลับมาอีกซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำอีก แก้ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ เหตุผลมันก็เป็นเพราะว่าการที่คุณบอกคำตอบให้กับเขาอะค่ะ มันไม่ใช่คำตอบของปัญหาที่แท้จริงนะคะ เรานึกแบบนี้ก็ได้เคยไหมคะ ที่เรามีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วเราก็ไปปรึกษาเพื่อน แล้วคำตอบที่ได้จากเพื่อนห้าคนเนี่ย เราเอามาใช้ไม่ได้เลยสักคำตอบหนึ่ง เพราะว่าคำตอบนั้นมันมันไม่ใช่สำหรับเรา แล้วเราก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่ใช่สำหรับเรา เราอาจจะไม่เห็นด้วยกับคำตอบนั้น เราอาจจะรู้สึกว่าสถานการณ์ของเพื่อนกับของเรามันไม่เหมือนกัน ดังนั้นคำตอบของเพื่อนมัน apply ไม่ได้กับเรา หรือเราอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนไม่เข้าใจปัญหาที่แท้จริงของเราด้วยซ้ำ เขาคิดว่าปัญหาเราคืออีกแบบนึง แต่เราเรารู้สึกว่าปัญหาเราคืออีกอย่างนึงนะ หรือตัวเราเองก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าปัญหาเราคืออะไรกันแน่ เราก็สับสนหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วเพื่อนก็พยายามจะให้คำตอบให้ทางเลือกนู่นนี่นั่นมากมาย แต่เราก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะ เคยใช่ไหมคะ ทุกคนที่อยู่บนโลกนี้มาเนี่ย แล้วใช้ชีวิตบนโลกนี้มา จะต้องเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะคะ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการ coaching มันถึง work นะคะ เพราะว่าการ coaching มันคือการช่วยให้ลูกค้าหรือลูกน้องหรือทีมของเราเนี่ยหาคำตอบเกิดความชัดเจนว่าปัญหาแท้จริงของเขาคืออะไรนะคะ ประเด็นหรือว่าอุปสรรคที่มันขวางเขาจากเป้าหมายของเขาจริงๆ หรือสิ่งที่เขาต้องการจะบรรลุเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วเราใช้กระบวนการโค้ชในการช่วยเขาหาคำตอบนั้นได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ นี่มันก็เลยเป็นเหตุผลที่การโค้ชมันทรงพลังมากๆนะคะ นอกจากนี้นอกจากกลุ่มที่ต้องการเป็น professional coach ต้องการมา up skill ในการโค้ชแล้ว แล้วก็ต้องการทำอาชีพและธุรกิจด้านการโค้ชกับกลุ่มผู้บริหาร เอช อาร์ ผู้นำคนทำงานในองค์กรนะคะ นอกจากสองกลุ่มนี้แล้วก็จะมีกลุ่มที่ต้องการมาเรียนการโค้ชเพื่อพัฒนาตัวเอง แค่นั้นเลยล้วนๆนะคะ อาจจะยังไม่ได้คิดที่จะไปใช้กับใครเลยด้วยซ้ำนะคะ ต้องการเป็นคนที่ตระหนักรู้ในตัวเอง เข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ เข้าใจความคิดมนุษย์ เข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่นนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยานะคะ แล้วก็ต้องการที่จะมาเรียนเพื่อพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาชีวิตของตัวเองนะคะ นี่ก็คือกลุ่มที่สามที่มาเรียน ดังนั้นแล้วตอบคำถามว่าทุกคนที่มาเรียนจำเป็นจะต้องไปสอบคุณวุฒิไหม ไม่จำเป็นเลยค่ะนะคะ มีทั้งคนที่สอบแล้วก็มีทั้งคนที่ไม่สอบด้วยเช่นกันนะคะ